สวัสดีครับก็ผมแม็กโกเกม caster ผมนะวันนี้จะมาอัปเดตข่าวคราวของเกม Five Nights at Freddy's อีกเช่นเคยผมนะ หลังจากที่สกอตคาร์ตันกลับมาหลังจากหายไปกว่าครึ่งปีครับผมนะ กลับมาก็สร้างเรื่อง Drama ไปอะไร วันนี้เขาก็มีอะไรจะมาแถลงต่อผมนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาแจ้งถึงสถานการณ์ของ วี อาร์ ครับผมนะ เขาบอกเลยนะ วี อาร์ หลายท่านก็ยังสงสัยพี่ วี อาร์ แน่เหรอใช่เปล่าโม้เปล่าเขาไม่บอกเลยก็นี่ไงท่านหัวข้อก็บอกแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผมนะ ก็อย่างผมบอกไปถ้าเกิดมันออกมาก็จะลองเล่น แต่ว่าเรามาดูกันว่าคุณสกอตเขาว่าไงบ้าง ยาวมากเลยเนี่ยโหโอเค ผมจะมานั่งแปลให้ทุกท่านฟังครับผมนะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างโอเคมา อัปเดตจากเหตุการณ์ วี อาร์ ครับผมนะ ก็เหตุการณ์ที่เกม วี อาร์ จะมาแล้วก็ Drama วี อาร์ ทั้งหมดนั่นแหละเขายังมีอะไรจะพูดต่อนอกจากคำขอโทษไปเมื่อ part ที่แล้วผมนะเออหวัดดีทุกคนฉันต้องการจะอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของ วี อาร์ เกมนะ ก็อยากให้ทุกคนจำได้ผมนะ artwork ที่ผมได้ใช้ในการที่จะเป็นตัวอย่าง teaser เกมนี้ มันรวมตัวละครที่อยู่ใน fan art และเป็น fan model อยู่ด้วย ตอนที่ผมรู้เรื่องนั้นผมก็ค่อนข้างจะโกรธมาก และก็เอาภาพ teaser ออกทันทีผมก็ไปคุยกับคนในทีมที่ สตีวู หรือว่าคือบริษัททำ วี อาร์ อ่า ก็ในช่วงเวลาไม่กี่วันนี่แหละ แล้วก็พยายามที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ผมก็ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เท่าที่ผมได้ยินมาผมเชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เออ ไม่ได้ทำโดยที่ว่าจะเจตนาเลวร้ายอะไร คนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ artwork ที่ใช้ภาพเขาคิดว่าภาพนั้นเป็นของผม เออ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันต้องประมาณนี้แหละ เพราะคุณสกอตต้องรู้สิ <laughs> ว่าโมเดลของตัวเองคืออันไหน ถ้าเกิดจะให้ผมพูดแล้วก็คนที่ถูกโมเดลไปทำอยู่ในภาพนั้นก็ควรจะตบหลังตัวเองด้วยความยินดีนะ ก็เพราะว่าโมเดลของคุณน่ะ มันดูเหมือนของผมเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> อืม มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นของจริงเลยใช่ไหม นั่นก็เป็นการบ่งบอกว่าสังคมแฟนๆเฟรดดี้เนี่ยโมเดลเนี่ยมันเทียบเท่ากับของผมเลยนะเว้ย เออ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่ามันคล้ายกันหรือว่าเป็นของผมไปเลย อ่า บางอันนี้ยังดีกว่าผมอีกนะ อ่า ก็กล่าวชมไปผมนะของโมเดลของคนที่ถูกใช้ใน teaser โมเดลในเกมมันก็จะต้องเป็นของผมใช่ไหมล่ะ เออ บอกไว้ก่อนนะไม่ได้เอาของใครมา หรือว่าจะเป็นการดัดแปลง modify version ของโมเดลของผมเอง สาเหตุที่เราต้องใช้ artwork ที่ต้องหาจากงานในออนไลน์ก็เพราะว่าโมเดลในเกมมันยังไม่ได้สมบูรณ์ดีนัก อะไรแบบนี้ อืม แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องข้อแก้ตัวในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับผม พวกเขาก็เลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็เลยคิดว่าจะทำออกมาใหม่ โดยการใช้โมเดลของตัวเกมจริงๆในรอบนี้ก็คือจะมี teaser กลับมาใหม่ผมนะ ตอนนี้มีอย่างว่าเดี๋ยวเขาเช็คกัน ก็คุณสกอตก็ไปแจ้งแล้วครับผมนะว่าไม่ได้นะของชาวบ้านเขาเอาลงแล้วไปทำใหม่ก็คนที่เขารู้ก็เขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาใช้ผิดไปใช้ของแฟนเพราะแฟนทำเหมือนเกินอะไรแบบนี้ผมนะแต่ไม่เป็นไรผมค่อนข้างจะมีความเชื่อสุดหัวใจว่าที่นั่นไม่มีใครที่มีเจตนาที่จะขโมยหรือว่าก๊อปปี้งานของใครเลยเชื่อใจผมเถอะผมบอกเลยว่าคนที่ทำงานที่ Steel Wool บริษัท วี อาร์ นั่นน่ะเขาอะทำงานหนักมากสำหรับเกมนี้ เขาพยายามจะสร้างสิ่งที่สุดยอดและก็อะไรที่มันสุดยอดมากๆเพื่อเสริมเข้ามาในซีรีส์นี้ผมน่ะรู้สึกทึ่งเรื่อยๆเลยนะกับงานที่พวกเขาทำได้อ่ามันมีช่วงหนึ่งที่คุณจะต้องซ่อมบอนนี่ชิกะและฟ็อกซี่ช่วงนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวโคตรๆเออแล้วคุณก็จะได้รับคำอธิบายเพื่อที่จะเข้าไปในลวงอกของมันว่าจะทำยังไงแกะแบบไหนหรือว่าจะเอาหน้ามันออกมาหรือว่าจะดึงลูกตาออกมามันเป็นที่สุดยอดมากมีการ ทำการ spoil เกมนิดหน่อยผมนะว่าต้องทำอะไรบ้างคือเราต้องไปจัดการซ่อมแซมพวกบอนนี่ชิกะฟ็อกซี่แล้วก็ต้องเอาส่วนต่างๆออกมาใน วี อาร์ ครับผมนะคิดภาพเอาแล้วกันอยู่ใกล้มันแล้วแกะออกมาเงี้ยผมนี่หลอนแน่นอนเออมีการ spoil เกมนิดหน่อยครับผมนะ มันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่คุณจะอยู่ในที่มืดกับ Funtime Foxy อืมก็เป็นการ recreate เกม Sister Location นั่นแหละผมรู้เลยว่าผู้คนจะต้องบอกว่าคุณสกอตขี้เกียจไปเปล่าวะในช่วงนี้ <laughs> ก็เพราะว่าหน้าจอส่วนใหญ่แล้วมันจะดำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ผมบอกไว้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ต่างไปเมื่ออยู่ใน วี อาร์ เว้ยไอ ผมอ่ะเล่นช่วง Funtime Foxy ไปในช่วงที่เริ่มสร้างใหม่ๆแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้สึกชื่นชอบอะไรเท่าไหร่นะอืมมันยังไม่เสร็จเลยแบบนี้ ผมก็เลยบ่นไปแล้วพวกเขาก็บอกว่าโอ้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดไปอะไรแบบนี้ผมนะสำนวนอ่ะแล้วเขาก็ใช้เวลาอีกสามวันในการที่จะจัดการมันแล้วก็ส่งตัวใหม่ให้ผมเล่นทีนี้ผมก็ลองเข้าไปในโลกมืดกับ Funtime Foxy อีกครั้งและมันก็ได้เปิดประตูสมองผมฉายแสงสมองผมแล้วก็ลองกันอีกครั้ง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 ผมคงจะไม่บอกรายละเอียดมากแต่ผมจะบอกเลยว่าผมนะไม่เคยในชีวิตเลยที่จะแหกปากได้มากเท่าวันนั้นมาก่อนเออผมมาร้องอย่างกับเด็กตกลงไปในไอ้รถไฟในสวนสนุกครับผมนะอ้ากรี๊ดเลยตอนที่ได้ลองเล่น ผมน่ะเขวี้ยงไอ้เครื่องเล่น วี อาร์ ออกจากหัวผมเลยนะเว้ยเออมันเป็นไปตามสัญชาตญาณเลยมันในสัญชาตญาณบอกเลยว่าโหไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมก็บอกสตีวูไปว่าโอ้ผมจะไม่รออีกแล้วนะไอ้นั่นน่ะ แม้แต่ลูกผมบราเดนที่เป็นคนที่ชอบเล่นเกม วี อาร์ เขาก็บอกว่าเขาก็อยากไม่อยากจะลองเหมือนกัน ก็คือสกอตมา confirm ผมนะแม่งน่ากลัวโคตรๆเขาแหกปากร้องดังที่สุดในชีวิตเมื่อได้ลองเล่นตัวอย่างของเกม วี อาร์ นี้ผมนะ เขาเรียกว่าโฆษณาเลยผมนะแม่งน่ากลัวโคตรๆบอกเลย ผมก็ค่อนข้างเชื่อนะ เพราะว่าเกมสยอง วี อาร์ คือมันใกล้ขึ้นมันติดตามากขึ้น ถ้ามันน่ากลัวแบบเฟรดดี้แล้วมันอยู่ใน วี อาร์ ผมว่าก็พอจะนึกภาพออก ก็สาเหตุที่ผมพูดเรื่องนี้กับทุกคนก็เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าสตีวูน่ะเขาทำงานโดยมีเป้าหมายเดียวอยู่ในใจ คือทำในสิ่งที่สังคมเฟรดดี้จะได้รับรู้และสนุกและก็ กันกลัวอ่า มันอาจจะเป็นความผิดพลาดที่แย่ แล้วจริงๆเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะโพสต์เพื่อขอโทษเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเขาเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้อะไรแบบนี้ เออ แต่ก็รู้ด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจ เออเขาอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องกับพวกคุณทุกคนโอเค อ่า อ้อแล้วก็ถ้าเกิดคุณซ่อนอยู่ในตู้และ baby อยู่ข้างนอกประตูแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวเลย <laughs> ผมน่ะปฏิเสธเลยที่จะเล่น Five nights at freddy's สี่ Bedroom แล้วก็เฟดแบร์อยู่ข้างนอกนะไม่เล่นเด็ดขาด ก็คือผมเห็นว่ามันมีแทบทุกภาคไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ที่ผมสังเกตคือ วี อาร์ นี่มัน cover แทบทุกภาคเลยนะ ภาคแรกภาค Sister Location และตอนนี้ก็ภาคสี่ เราคงได้เล่นกันจุใจครับผมนะโอ้โหตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคสุดท้าย shit man คุณควรจะเห็นสปริงแท็บมันเดินนะ สุดยอดมาก <laughs> แล้วก็พลัดเบบี้ที่หน้าตาดูเป็นปีศาจร้ายเป็นอะไรที่ ผมว่าน่าจะแหลมที่สุดแล้วในการทำเกมนี้ใหม่ <laughs> และก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจของทุกคนนะ นี่คือกลุ่มสังคมที่ดีแล้วก็ผมจะพยายามที่จะตื่นตัวมากกว่านี้เพื่อให้ชัวร์ว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกโอเคนะครับ โอเคครับผมหูแปลจนจบ <laughs> และนั่นคือคำกล่าวที่คุณสกอตอยากจะบอกถึงเหตุการณ์ทั้งภาพ teaser ที่หลุดมาเป็น Drama แล้วก็ตัวอย่าง วี อาร์ เล็กๆน้อยๆที่เราจะได้รู้กันครับผมนะ ลองเห็นคุณสกอตเล่ามาอย่างนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมผมนะว่าผมจะร้องขนาดไหน <laughs> ชิบหายแล้วกูก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็โอเคครับผมนะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรื่องผิดพลาดไปไม่ใช่เจตนาร้ายอะไรแล้วก็ปล่อยผ่านตอนนี้แล้วก็มานั่งรอเกม วี อาร์ ดีกว่าว่าจะมาตอนไหน หรือว่า teaser ใหม่จะมาตอนไหน ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีก็แล้วกัน โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะสอนนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ